ไอ้เป๊กมันเป็นเด็กแถวบ้าน อายุห่างกับฉัน4 ปี มันกำพร้าพ่อตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ พอเป๊กจบม.3 ก็ไปเป็นหนุ่มโรงงานแถวระยองทำงานอยู่3 ปีก็มีเมียเป็นของตัวเอง เป็นสาวโรงงานเดียวกัน เป๊กฝันอยากมีบ้านมีรถ แต่ทำงานมาหลายปียังเก็บเงินไม่ได้ เป๊กเลยผันตัวไปขับรถบรรทุก เรียกได้ว่ามันมาถูกทาง พอเงินดีกว่าทำโรงงานหลายเท่า พอเห็นช่องทางทำเงินเป๊กก็รีบโกย จากวิ่งรถระยะไกลก็เริ่มวิ่งไกลขึ้น บางที3-4 วันไม่ได้กลับมาหาเมีย คิดถึงใจแทบขาด ได้แต่วิดีโอคอลคุยกัน ขับรถบรรทุกอยู่2 ปี เป๊กก็ถอยกระบะคันงามให้เมียขับ คืนหนึ่งเถ้าแก่โทรมามีงานด่วน เป๊กออกจากบ้านตั้งแต่ตี 2มันรีบร้อนจนลืมโทรศัพท์ วันนั้นก็วนกระวายทั้งวันเพราะไม่ได้คุยกับเมีย พอส่งของเสร็จมันเลยตีรถกลับทันที มาถึงบ้านเกือบตี 4ด้วยความกลัวเมียตื่นเลยย่องมาแบบเงียบๆกำลังจะไขกุญแจเข้าห้อง ก็มีเสียงแปลกๆดังลอดออกมาปาบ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 เป็นจังหวะที่ถี่รัวๆหรือเป็กจะง่วงจนเข้าห้องผิด มันถอยหลังกลับมาตั้งสติ ก็ห้องเรานี่หว่ารถกระบะก็จอดอยู่หน้าห้อง เสียงปาบปาบก็ยังดังไม่หยุดตามมาด้วยเสียงเมียมัน แรงอีกแรงอีกแบบนั้นแหละผัวขาเท่านั้นแหละไอ้เป็กหายง่วงทันที ไม่คงไม่ไขมันแล้วกุญแจ มันกระโดดถีบขาคู่จนประตูเปิด ไม่ต้องมีคำบรรยายใด ๆ เขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันเต็มตา ผู้หญิงน่ะเมียฉัน แต่ไอ้นั่นมันคือใคร